สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม ครับ เรามาดูการ เก็บอะไร ไฟฟ้าครับ <laughs> วันนี้ผมเก็บไว้นี้แล้วครับผมไม่ได้เช็ดครับนี่จะเป็นกระปุกอะไรขนมปังอะไรนี้นะครับ นี่เราไปหาซื้อมาครับที่ใส่ขนมปังหน้าตาแบบนี้นะครับ เล็กๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเรากินขนมปัง เสร็จแล้วเราก็เอากระป๋องจากตัวนี้นะครับ เอามาใส่พวก อะไร ไฟฟ้า ไหนไฟฟ้ามันมันมองเห็นครับ เวลาเราใส่ลงไป เราสามารถที่จะมองเห็นได้ครับเพราะว่าเรา อายุมากแล้วครับ เวลาเก็บไว้ตรงไหนจะลืมครับ แบบนี้ครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก ข้างในก็จะเป็นพวกนี่ครับ สวิตช์ไฟนะครับนี่ครับ แล้วก็เป็น ฟิวหลอดครับ ฟิวใส่สำหรับ ปลั๊กไฟนะครับนี่ฟิวแบบนี้ฟิวหลอด แล้วก็จะมีปลั๊กไฟตัวผู้ตัวเมียอย่างเงี้ยใส่ครับ ใส่ไว้ครับนี่ครับใส่ไว้ครับ เวลาเรา จะเอามาใช้เราก็หาใช้ง่ายครับ อันนี้ต้องเอามาเช็ดแล้วครับมา ทำความสะอาด เพราะว่าเราจะได้มองเห็นชัดเจนครับ ผมก็จะหาไปซื้อมาอีกครับแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับขนมของขนมแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะได้เอามาใส่อะไรอีกมากมายครับ คงจะมาใส่พวกน็อตนะครับมันเห็นชัดเจนนะครับ น็อตตัวเล็กๆนะครับใส่ใส่ไว้นะครับ เวลาเราจะจะใช้มาเราก็หยิบหิ้วอย่างนี้มาใช้ง่ายครับ อ่ะ อันนี้ก็ยกไป แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูเจ้าตัว วันนี้ก็ ซ่อมไปหลายตัวแล้วครับ สายพวกนี้อันนี้สายมันแข็งครับแข็งก็ไม่ดีแล้วครับนี่ นี่สายแข็งมากครับอ๋อเดี๋ยวดูกันครับ ถ้ามันใช้ได้ก็โอเคครับฝืนใช้ไปก่อน <laughs> เช็ดดูเช็ดดู เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดก่อน นั่นรุ่นเก่าเนี่ยครับพวกไอ้ นี่นะครับหน้าตาเขาเป็นนี่ครับ รุ่นนี้ก็อยู่ปีพศประมาณ ไม่ได้เขียนไว้นะครับนานละ ยี่ห้อยี่ห้ออะไรเนี่ยครับ อันโตเมติกอันโตเมติกอันโตเมติก คาเมคาเมลคาเมล ตาอูดอ่า สมัยนั้นตาอูดนี่ถือว่าของดีนะครับท่านผู้ชม สมัยก่อนนะครับตาอูดของดีครับ เดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อนนะครับว่า มันสายมันแข็งมากครับนี่ครับ แข็งปกนะครับ เช็คดูว่า ดีหรือเปล่า เอาขึ้นครับ ขดลวดขึ้นครับขดลวดขึ้น ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับอ๋อ นี่ไม่เป็นไรครับถือว่าขึ้นครับ ผมก็จะขันมาดู ด้านนี้ดู ว่ามีพวกไข่ตุ๊กแกอยู่หรือเปล่าถ้าไข่ตุ๊กแกเข้ามาอยู่นี่ไฟจะช็อต โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับ ไข่ตุ๊กแกเต็มเลยครับนี่ครับทำให้ไฟช็อตเนี่ยครับนี่ครับตอนนี้โอ้โหดูครับ แม่ไม่น่าจะมาทำรังในตัวนี้เลยเนาะ สุดยอดเลยงานงานนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าข้างในเป็นไงบ้าง ไม่ใช่เสียบปลั๊กไฟแล้วไฟช็อตปุ๊บแล้วไม่ไหวแล้วนะแบบนี้นะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กปั๊มลมครับ ปั๊มลมทำงานสักครู่ นี่แต่ไข่ตุ๊กแก ไม่ใช่ตุ๊กแกครับจิ้งจกลืมไหมครับ ดูข้างในสายไฟลุงตุงนังครับ เดี๋ยวผม แกะดูก่อนครับกลัว เสียบปลั๊กไฟในไฟจะช็อต อืมมันเป็นเหล็กแบบนี้ครับเป็นประกับแบบนี้ครับ อืมสายมันหมดสภาพครับท่านผู้ชม สายมันหมดสภาพแล้ว แข็งโป๊กเลยครับสายแบบนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องชำแหละดูก่อนครับ รุ่นนี้ข้อเสียตัวนี้มันแกะยากนะครับท่านผู้ชม มันเป็นน็อตอย่างนี้เราต้องเอาอะไรอ่ะ โอ้โหน็อตเบอร์หกนี่แกะยากนะครับ แกะยากมาก โอ้โหขอถือทำมาดีครับ สายอย่างนี้ทำมาดีมาก แต่สายเขาหมดสภาพครับ เนี่ยตอนนี้ครับ <laughs> เวลาเราจะขันตัวนี้ขันยากครับตอนตัวนี้นะครับโอ้โหออกแบบมานี่โอ้โห ออกแบบมาไม่เข้าท่าเลยครับ นี่ครับเราต้องเอียงนี้ครับเวลาขันยากมากนะครับ ความจริงเราจะไม่น่าจะมาใส่ตัวเจ้าตัวนี้เนาะแต่ตัวนี้ทิ้งไว้ทำไมนะครับผมก็ไม่เข้าใจนี่ ทำไมไปขันตัวนั้นได้นะ เออแปลก โอ้โหดูสายครับอีลุงตุงนังนะครับ ม้วนอยู่ข้างในนะครับ โอ้เดี๋ยว แม่ เดี๋ยวตกไปข้างในเรื่องใหญ่แล้วครับน็อตตัวนี้นะ เอออันนั้นผมใส่ยังไม่หมดแล้วครับน็อตหายไปตัวหนึ่งนะ อะไรอะ ต้องหามาใส่ได้นะ โอ้อะไรนะครับท่านผู้ชม ทำไมมันแข็งเงี้ย เออ เลอะเทอะนี่ โหดูดูดู ปัททิโทปัทิทัง เออไม่ได้แล้วครับ ใส่อย่างนี้ไม่ใส่เข้าไปแล้วครับ ตัดทิ้งเลยครับ อืม โอ้โห ไม่เอาแล้วครับ แต่แข็งแบบนี้นะไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเกิดมันช็อตมาข้างใน ฟิวไฟบ้านขาด <laughs> ซ่อมฟิวไฟบ้านอีกลำบาก ไม่เอาทิ้ง แล้วก็ จุดตัวนี้ก็ขันเข้าไป เพื่อว่าไม่ให้มันหลงลืมครับ บางครั้งเราไม่มีเวลา มาทำครับ แกะแกะได้ครับแต่เวลาซ่อมนี่เราไม่มีเวลาเพราะวันนี้ก็ หมดแล้วครับตอนเย็นแล้ววันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วครับ ขันวัสดุอุปกรณ์เข้าไปก่อน แล้วก็ไปหาซื้อมาครับ อืมอะไรน็อตตรงไหนหายตรงไหนอยู่ตรงไหน อ่า อ๋ออยู่ตรงนี้อ่ะอ๋อตรงนี้อ่ะ อ่าน็อตมันหายไปตัวนะครับ อืม เจ้านี้อยู่ตรงนี้เจ้านี้อยู่ตรงนี้โอเค เล่นแล้วยากมาก นั่นนั่น หลุดไปเป็นเรื่องนะท่านผู้ชม อ้าวเจ้าตูบร้องแล้ว ปึ๊บนี่ครับนี่นี่ โอ้โห ให้เอียงน็อตแบบนี้ครับท่านผู้ชม เจ้าหลังตัวนี้ครับมันติดนะครับมันมันบังตรงนี้ขันขันไม่สะดวกครับ เดี๋ยวผมต้องชำแหละดูก่อนนะครับว่าไอ้ไอ้เจ้าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ เรามาใส่ตัวนี้ได้ไหมนะครับผมจะดูก่อนครับ ทำอย่างนี้ไม่ work เลยครับ เดี๋ยวผมคงต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับเพราะผมแกะตัวนี้ก่อนครับหาวิธีแกะก่อนครับชำแหละดูข้างใน ผมแกะออกได้แล้วครับมันมีน็อตตัวนี้ตัวนะครับ ผมจะมาแกะให้ท่านผู้ชมได้ดูข้างในดูครับดูไอ้ เจ้า มันเข้าไปได้ยังไงครับ เจ้าจิ้งจกนะครับมันไปไข่อยู่ข้างในนะครับ อ่าผมจะหาวิธีเอาตัวนี้ออก อย่างใดอย่างไรดีครับ ยากมากครับ เขาดีไซน์มาไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ตัวนี้ขันยาก ไม่ใช่เอาใส่ก็ยากมากนะครับ มันเป็นรุ่นเก่าครับ มันต้องหาปลั๊กอะไรครับ มันต้องเบอร์เล็กนิดเดียวครับ มันไม่มีครับ แล้วก็ใช้แบบนี้แหละครับ ความจริงมันมีบล็อกตัวทีครับ มันบล็อกเบอร์เล็กเกินครับ ไม่มี ดีนะครับที่ที่เขาเป็นน็อต น็อตตัวเมียเป็น ทองเหลืองครับ นี่ครับเป็นทองเหลือง ถ้าเป็นเหล็กนี่โอ้โห ผมว่าออกยากแน่ครับ อืมทำยังไงเนี่ย ผมจะออกยังไงเนี่ย อ้าว เอ เอ สีท่าจะยากหน่อยนะ อ่า นี่ก็ยังไม่ออก อืม เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมผมกินเวลาท่านผู้ชมเยอะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีออกครับ ออกได้แล้วครับ นี่ครับ เอาเอาเอาเจ้าตัว แอล นี่ออกครับ โอ้ โอ้ท่านผู้ชม มันเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ มันเป็นแผ่นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกกันข้างในมันเป็นแผ่นอ่าความร้อนนะครับ แผ่นความร้อน รุ่นนี้ก็คงไม่มีเปลี่ยนแล้วครับ ในแผ่นความร้อนถ้าเสียมันเสียง่ายครับ แผ่นความร้อนข้างในเนี่ยครับ เป็นแผ่นนี่ครับ ถ้าเสียเสียแล้วเสียเลยครับ สมัยก่อนมีมีมีเปลี่ยนครับ สมัยนี้ไปหาเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ ท่านผู้ชมดูโครงสร้างด้านในครับ นี่เป็นแผ่นความร้อนด้านนี้นะครับ แต่ เราแกะก็แกะได้นะครับ แผ่นตัวนี้ถ้าแกะปุ๊บมัน มันหักเลยแหละครับ หักออกเป็นแผ่นเลยครับ ถ้าหักออกเป็นแผ่นเราก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ นี่ครับนั่น คือสมัยนี้ก็คงจะไม่มีเปลี่ยนแล้วนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมผมยังไม่รู้ <laughs> ผมต้องลองดูก็เอาไฟเข้าก่อนครับ ถามว่าตัวนี้ทนไหมมันทนไม่เท่าไหร่ครับ ใช้ใช้ประมาณสักปีนี้ก็เปลี่ยนแล้ว สมัยสมัยก่อนเนี่ย ช่างซ่อมอ่าเขาเรียกช่างซ่อมอะไรนะ เตารีดเนี่ยจะจะซ่อมบ่อยครับแผ่นตัวนี้นะครับก็จะมีขายครับ แต่ถ้ารุ่นเป็น Panasonic นี่เสียยากครับมันเป็นหลอดเป็นเป็นหลอดตัวยูครับมันเป็นขดลวดตัวยูนี่เสียยากครับแบบนี้เสียง่าย นี่รุ่นเก่ากึกเลยครับ ผมว่าอายุเขาเนี่ยประมาณสัก สามสิบปีหรือหรือสี่สิบปีขึ้นนะครับรุ่นนี้นะครับ นอกจากว่าผมคงจะไม่ซื้อสายมาใส่แล้วครับเพราะว่า เอาไว้ดูเล่นก็แล้วกันนะครับ <laughs> ผมดูดูแล้วมันบอบบางเกินนะแผ่นตัวนี้นะครับ แต่ผมวัดดูแล้ววัดดูก็ อะไรก็ใช้ได้อยู่ครับ ไฟไฟก็ไม่ขาดนะครับผมวัดดู วัดดูครับ ไฟขึ้นไหม นี่หลักตัวนี้อ๋อหลักตัวนี้มันต้องหลักตัวนี้ มันต้องปิดตัวนี้อยู่ดีครับ ดีไหมดีครับ แผ่นตัวนี้เสาตัวนี้ เรามาต่อไฟเข้าตัวนี้ได้ไหม มันน่าจะได้นะ ต่อสายไฟเจ้านี้อีกเส้นหนึ่งมันต้องเข้าตัวนี้อยู่ดีเพราะเพื่อเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอ่า contact อ่า contact หน้า contact แต่ตัวนี้เป็นหน้า contact มันเป็นรุ่นเก่ามากแล้วครับเป็นเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ผมก็จะไปลองถามดูนะครับมีขายหรือเปล่านะ <laughs> ถ้ามีมีขายเราก็ไปชุบชีวิตใหม่ถ้ามีขายผมจะมาบอกท่านผู้ชม <laughs> นะครับผมไปลองไปถามครับแกะอย่างเงี้ยเราไปถามดูนะครับ มีขายไหมครับมีขายได้จะ ผมจะมาเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูครับเปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วครับแต่อันนี้ดีไหมผมว่าดีอยู่ครับแต่ผมอยากเปลี่ยน <laughs> อยากเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันใช้ได้ไหมนะครับเอา เดี๋ยวเราก็ ผมประกอบอะไรไม่ไปเยอะหรอกครับก็คงจะ ใส่เข้าไปแล้วขันน็อตเข้าไปเฉยๆนะกลัวน็อตมันหาย เนาะเสร็จแล้วเราก็ไปหามาเปลี่ยน อ่า อ่าอะไรเอ่ยมีอะไรเล่นบ้าง อืม อืม ใช่มันต้องสองตัวนี่แหละครับ ไฟเข้าสองตัวนี่สองตัวนี่แหละครับท่านผู้ชม แต่เข้าตัวนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ผมว่าไม่น่าจะใช่ตัวนี้นะ เพราะตัวนี้มันเป็นเออมันเป็นหน้า contact อยู่นะครับ เป็นหน้า contact อยู่ แต่สปริงก็ย้ำมาหากันนะครับ ย้ำมาหากัน ย้ำมาหากัน แต่ตัวนี้ย้ำหากันไอ้ตัวนี้อืมมันต้องใส่ตัวนี้แล้วครับ ตัวนี้เส้นตัวนี้เส้นนะครับ ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับตัวนี้นะมันเข้ายากนะครับมันติดตรงนี้นะครับ มันต้องถ้าจะเข้าง่ายมันต้องประกอบตัวนี้เข้าไปก่อนสายเข้าไปก่อนนะครับแล้วมาประกอบเป็นทีหลังเออถ้างั้นจะ work กว่าครับ เราเป็นว่า ก็ จากตัวนี้เดี๋ยวผมดูครับว่ามันหน้าตาเขาเป็นยังไง เออ ไอตัวนี้ประกอบไปตัวนี้เนาะอ่าเดี๋ยวมันจะลืมไม่ใช่แล้วครับครับ หันเข้าไปก่อน ให้มันอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งนั้นไปก่อนครับ เราทดลองไปหาซื้อแผ่นตัวนี้มาว่าจะมีขายไหมนะครับ ของโบราณนะครับ อายุเขาประมาณสี่สิบปีแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับ ถ้าไม่มีขายเราก็ ไม่ซื้อสายใส่ครับเพราะว่าซื้อสายใส่แล้วก็ไม่ได้ใช้ <laughs> เราไป เล่นตัวนี้ดีครับตัวนี้ยัง work กว่าครับตัวนี้นะครับ ซื้อสายใส่ตัวนี้ยังยังเข้าท่าอยู่ครับนี่มันยังรุ่นใหม่มา อายุเขายังไม่ถึงสามสิบปีครับยี่สิบแปดปีครับยี่สิบแปดปีอันนี้รุ่นนี้ประมาณสี่สิบปีได้ครับ เราก็จะ ขันน็อตเข้าไปเป็นบางตัว กลัวลืม เดี๋ยวเราไปหาซื้อมา มีขายไหม นะครับ น่าจะเป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต้องถือไปเลยนะครับถือจากนี้ไปเลยครับให้เขาดู มีเปลี่ยนไหมครับมีเปลี่ยนก็โชคดีเราจะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนก็ซื้อสายมาใส่แล้วลองใช้ดูครับ เรามาชุบชีวิตเขาครับ ดูดูแล้วจากตัวนี้ใช้ใช้ก็ไม่ได้นานครับอีกหน่อยมันก็พังครับนี่แผ่นนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ก็ดีครับแผ่นตัวนี้นะครับ ผมลองขันตัวนี้ดูก่อนครับ น็อตพวกนี้มันได้ไหม โอ้ได้ครับ นอกจากพวกนี้สนิมยังไม่กินครับ ถือว่าขันออกมาได้โอเคครับ แต่ตอนนี้ยังเราไม่ขันอะไรสักอย่างเพราะเราไม่ได้ของใหม่มา <laughs> ให้มันคงสภาพแบบนี้ไปก่อน ตราอูฐนะครับท่านผู้ชมตราอูฐนะครับ ใส่ยังไงเนี่ยเอาใส่อย่างนี้มั้ง อย่างนี้มั้ง ติดอย่างนี้แหละ แล้วก็ จะตูบมันร้องครับ โอ้ดูท่านผู้ชม ดูอะไรก็ไม่ครบครับ <laughs> นี่ครับ โรงงานใส่มาไม่ครบไม่มีแหวน <laughs> แต่ตัวนี้ไม่มีแหวนความจริงมันมีแหวนนะครับ โรงงานผลิตมาไม่มีแหวน <laughs> คือแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เคยแกะนะครับ ผมผมแกะครั้งแรกนี่แหละครับไม่มีแหวนนี่ครับ ไม่มีแหวน <laughs> โรงงานก็ลืมได้ครับ ลืมใส่แหวน เอาเป็นว่า อ๋อไม่ได้สิเนาะ ต้องขันน็อตนี่เข้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวน็อตหายอะไรอีกที่เราจะขันอีกไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ เออขันเก็บไว้เหมือนเดิม ทุกตัวอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่หายแล้วทีนี้ อันนี้ออกไปเดี๋ยวหาย อันนี้ล่ะเอออยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมนี่ครับเจ้าพวกนี้นะของรุ่นเก่ามันจะไม่ทนนะครับนี่ครับ กระโดดความร้อนในเจ้าตัวนี้ไม่ทนแล้วครับนี่เริ่มเริ่มเริ่มจะเสียแล้วครับเจ้าตัวนี้มีเปลี่ยนนะครับสมัยก่อนผมเคยเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวนี้มันโดนความร้อนมันไหม้ครับนี่นี่เริ่มนี่แล้วครับ เจ้าตัวปรับความร้อนนี่ครับตัวนี้มันไหม้มีขายครับ ไม่มีขายแต่สมัยนี้คงไม่มีขายแล้วนะครับ อะไรคง หายากแล้วครับเพราะเขาไม่ใช้กันแล้วนะครับ แต่น่าจะเก็บไว้อนุรักษ์ไว้ดูเล่นนะผมว่านะ <laughs> อ่าไอ้รุ่นนี้ดูครับถ้าอันนี้มัน ปรับปุ่มตรงนี้ครับ ปรับใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ร้อนนะครับเราถ้ากัดนี่ ปรับความร้อนมาขึ้นมาตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้ร้อนมากมันร้อนมันถึงไหม้นะครับ ก็ถือว่า เขาดีไซน์ยังไม่ค่อยดีนะครับสมัยนั้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้ ปรับข้างบนครับความร้อนเข้าไม่ถึงก็มันเป็นเส้นลวดนี่ครับเจ้าตัวนี้นะคือพัฒนาขึ้นนะครับ ของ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 อะไรอะ National นะครับปรับข้างบนนี่ครับความร้อนเข้าไม่ถึงตัวนี้ยังดีครับดีครับตัวนี้นะ ความร้อนขึ้นมาไม่ถึง แต่เจ้าตัวนี้ความร้อนก็โดนมาตรงๆแบบนี้แล้วครับเนี่ยความร้อนเข้ามานี่นี่ครับไหม้เลยครับ <laughs> <laughs> ถ้าถามว่าควรจะใช้ไหม มันไม่ควรใช้นะครับ ไม่ควรใช้ ถามว่าซื้อแผ่นนี้มาประกอบแล้วจะดีไหมดี แต่มันก็อย่างนี้แหละครับเจ้าตัวนี้ไม่ไม่ปั๊บมาหาเปลี่ยนไม่ได้เองครับ เพราะอย่างนั้นเราก็จะ ตกลง เราจะไม่ไม่เปลี่ยนอะไรสักอย่างนะครับ เพราะตัวนี้มันไม่ work ครับ มันรุ่นเก่าเกิน เราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมดีไหมครับ เอาไว้ดูเล่นเนาะ <laughs> ไม่ประกอบแล้วครับ สายเสยก็ไม่ต้องใส่แล้วครับ ผมว่านะครับ มันแข็งหมดแล้วครับ อืม อ่าเพราะมันตัวนี้เราตัวนี้มันไม่ work ครับ ถ้าตัวนี้มัน work นี่ผมอาจจะ เอามาใช้เพราะตัวนี้ดูแล้ว ไม่มีเปลี่ยน หรือจะลองเสี่ยงเอาไปหา แต่ตัวนี้นะครับ ใช้มาไม่นานเท่าไหร่ครับ ใช้ประมาณสักเต็มที่สัก งานสองงานไหม้อีกแล้วครับนี่ครับ มันเป็นพลาสติกครับมันไหม้ง่ายครับนี่ครับ ความร้อนมันขึ้นมา เออ มันอยู่ตรงนี้พอดีครับอันนี้ครับ ตรงที่ปรับความร้อนความร้อนขึ้นมาข้างหมดเลยแล้วครับนี่ครับ ขึ้นมาเหล็กนี่ครับ ปุ่มนี้ร้อนหมดเลยครับ นี่เราใช้เนี่ยครับ ความร้อนขึ้นมาแผ่นนี้แล้วครับนี่มือเราร้อนเลยครับนี่ครับ ความร้อนขึ้นมามือโดนมือนี่ครับ แต่เจ้าตัวนี้ดีหน่อยครับผลิตมาครับนี่ความร้อนขึ้นมาจากไหนขึ้นมาถึงมือแต่นี่ครับมันมีรูนี่ครับความร้อนก็ขึ้นมานี่ครับระบายเอาตรงนี้ได้ครับระบายเอาไว้ตรงนี้ได้ครับนี่รุ่นนี้นะครับ มันมีรูอยู่นี่ครับ สามารถความร้อนขึ้นมาแล้วก็ระบายออกข้างได้ครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นในรุ่นในแค่แนวรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีนี่นะครับถือว่าโอเคนะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่โอเคครับไม่โอเครุ่นนี้ครับ ความร้อนเข้ามาโดนมือหมดเลยครับนี่ครับ ความร้อนเข้ามาโดนมือหมดเลย <laughs> มือร้อนเลยนะครับ <laughs> อืม คือผลิตออกมาใช้ในช่วงหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าดีขึ้นมาหน่อยแข่งกับ เตาถ่านสมัยนั้นนะครับ เตาถ่านเตาถ่านเดี๋ยวผมไปเอาเตาถ่านให้ดูครับเตาถ่านเป็นยังไงครับเตาถ่านเดี๋ยวเขาดู นี่แหละครับท่านผู้ชม <laughs> นี่คือเตาถ่านนะครับเนี่ยครับ นี่ นี่มันยังใช้ได้อยู่นะครับ เราเอาถ่านก็ใส่ครับใช้ได้นะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ ผมยังเนี่ยหลุดไปครับนี่หัวจุกนี่หลุดไปนะครับ ที่ร้อนๆเนี่ยครับ ยังไม่ได้ใส่ทอดทอดไม้ เดี๋ยวผมจะต้องหาเอาไม้มาใส่นะครับสวมเข้าไปนะครับ ไม้แบบนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับ มันใช้ได้อยู่แล้วครับนี่ครับ <laughs> หน้าตานะครับนี่นี่หน้าตาแบบนี้รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้อายุประมาณร้อยปีครับ รุ่นนี้นะครับ ร้อยปีขึ้นร้อยห้าสิบปีประมาณนั้นครับ สมัยรัชกาลที่ไหนครับนี่รัชกาลที่ห้านะครับนี่ครับท่านผู้ชม รัชกาลที่ห้านะครับรุ่นนั้นเลยนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับสิบรุ่นที่สิบนะครับ กี่ปีนะครับสมัยรัชกาลนะครับ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ หกสมัยแล้วครับยังอยู่ยงคงกระพันในไม้นี่ครับทนนี่ครับ อัตราเขาคลาสสิกไหมครับ <laughs> อนุรักษ์ไว้ก็ดีนะครับวันนี้ครับ นะครับมาให้ดูกันเล่นนะครับท่านผู้ชม ผมคงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนละครับถ้าหาของเล่นได้พวกนี้ได้ก็คงจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเจ้าตูบหิวข้าวนะครับลาไปก่อน